พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้จะเอามะม่วงมาปลูกแซมเนาะ ตรงตรงนี้ที่แรกไม่ได้ปลูก ตรงนี้ที่ปลูกแตงกวาไว้อะค่ะ กับน้ำเต้าอะค่ะ เนี่ยน้ำเต้าตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยน้ำเต้าแก่ไปแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำเต้าไว้ทำพันธุ์ อันนี้เพิ่งไปซื้อมาวันนี้นะคะ มะม่วงอะไรนะพ่อ
มะม่วงเบาใต้
มะม่วงเบาใต้ค่ะเนี่ย
เราปลูกตรงนี้ออกด้วยนะเนี่ย
ฮะ
เราปลูกก็ต้องเอาเทปตรงนี้ออก
อ๋อ นี่ค่ะ
นี่รดน้ำให้เลยเนี่ย
ซื้อมามีลูกด้วยนะคะ ยวนกินไปแล้วเรียบร้อย
ทำไม่ดีเลย
อันนี้ก็ปลูกเลย <laughs> น้ำเต็มหลุมเลยค่ะ <laughs> เพราะยายอ้วนไปเปิดน้ำมาเมื่อกี้นี้เนาะ เพราะสายนี่มันเขาทำ เขาเรียกท่ออะไรวะ ท่อ พีอี
ดี
ค่ะ เดินท่อ พี อี ไว้ก็เปิดสปริงเกอร์ตรงนู้นไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกง่ายๆเลยเนาะ แต่ว่าเราถ้าหน้านี้เราก็ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รดน้ำก็ตายแน่นอนค่ะ มีมะม่วงเบาสองต้น แล้วก็มี
ขายตึกต้น
มะม่วงขายตึกต้นหนึ่งค่ะ ซื้อมาต้นเท่าไหร่คะพ่อ
แปดสิบบาท
อันนี้ซื้อมาต้นละแปดสิบนะคะ ซื้อมาต้นแรกอ่ะ ต้นละร้อยห้าสิบค่ะ แพง ต้นใหญ่ก็นิดนิดเดียว นี่พอพี่อ้วนเอาสาย พี อี มาติดแล้วก็มะม่วงดูแบบสดชื่นมากเลยค่ะ โตขึ้นกว่าเดิมมากเลย จากเมื่อก่อนแบบว่าเราไม่ได้รดน้ำเนาะ เขาก็จะแบบว่าแกนๆนะคะ เหมือนกับมันร้อนจัดมาก ดูสามสหายนู่นนำหน้าแล้วนู่น <laughs> อยากโชว์ตัว <laughs> นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย ก็ต้นนั้นมันตายเนาะ แฟนก็จะเอาไปปลูกแทน แทนที่ต้นหนึ่ง อันนี้พันธุ์ขายตึกนะคะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> ลูกเยอะบ้านนี้ลูกเยอะ <laughs> ลูกห้าตัวบ้านนี้ <laughs> นี่ค่ะ จะมาปลูกแทนตรงนี้เนาะ เขาตายเนาะ เราซื้อมาแล้วนะคะ มันจะมีพลาสติกอยู่ตรงนั้นนะ เราต้องแกะออกนะคะ ไม่งั้นเขาไม่เจริญเติบโตนะ เราต้องแกะออกให้หมดเนาะเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราค่อยปลูกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้พันธุ์ขายตึกนะคะ
ต้นเล็กมากวันนี้
ต้นไหน <laughs> ไม่มีต้นใหญ่
ต้นใหญ่ที่เรา
ไม่มีให้เลือก
ไม่มีของเลย มีต้นเดียว
มันมันเหมือนกับขาดตลาดเนาะ บางทีไปก็ไม่ได้นะคะ ตอนตอนนั้นไปซื้อรอบหนึ่งแล้วไม่มี ก็จะเจาะน้ำจากสาย พี อี ใส่แบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายอ้วนหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ